ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP ในขณะที่รถบางคันมีฟังก์ชันที่สามารถเห็น และสัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน แต่อาจไม่มีระบบป้องกันอุบัติเหตุที่ดีพอ สำหรับ Ford ความปลอดภัยของผู้ขับขี่ต้องมาก่อน Ford Fiesta มาพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP ที่จะคอยควบคุมความสมดุลของตัวรถ หากรถเริ่มเสียการทรงตัว ระบบ ESP จะทำงานอัตโนมัติ โดยจะสั่งงานระบบเบรกให้ปรับสมดุลการหมุนของล้อทั้ง 4 อีกทั้งจะสั่งงานไปที่เครื่องยนต์ให้ลดอัตราเร่ง เพื่อให้รถกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้ง Ford Fiesta ยังมาพร้อมระบบช่วยออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน Hill Launch Assist ช่วยป้องกันการไหลขณะขึ้นเนินอีกด้วย